โอเค พร้อมไหมนับถึงสามเราจะโดดจากกำแพงนี่
เคนน่าเธอแน่ใจนะว่าปลอดภัยอะ
ถ้าเราพลาดไม่ตกลงบนฟูกเป่าลมล่ะ
ทุกคนชิลหน่อยไม่ได้สูงขนาดนั้นฉันเคยเห็นคนทำงี้ในทีวีต้องสนุกแน่โชคดีนะพอเพื่อนฉันโดดพวกเขาก็ตกบนฟูกเราเกือบจะปลอดภัยข่าวร้ายคือฉันโดดพลาดไม่ตกที่ฟูกและบาดเจ็บเดี๋ยวให้ฉันเล่าตั้งแต่ต้นดีกว่าเนาะฉันเคียน่าจากนอร์ทดาโกตาและคุณคงคิดว่าฉันปัญญาอ่อนที่ทำเรื่องเสี่ยงอันตรายแบบนั้นแต่จะให้ฉันพูดยังไงล่ะวัยรุ่นก็ต้องทำอะไรโง่ๆบ้างแหละอย่าทำเป็นไม่เคยทำเลยก่อนฉันเริ่มฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะโชคดีที่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าฉันโอเคดีเพราะไม่ได้โดดสูงนักแต่ฉันยังต้องใส่เฝือกแขนและขาอีกสามเดือนพอฉันกลับไปเรียน
เป็นไงบ้างอะเคนน่า เขามาบอกว่าเธอตกตึก
ทุกคนรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นและห้อมล้อมฉันด้วยความรัก
เธอทำผิดฉันไม่ได้ตกตึกซะหน่อย
และบอกว่าพวกเขาโล่งใจแค่ไหนที่ฉันไม่เป็นอะไรแต่พอถึงคาบคณิตบางอย่างแปลกๆก็เกิดขึ้น
แต่ถ้าไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วอะเนาะ หายไวๆเนาะ
เอาล่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่แปดและสิบในสมุดแบบฝึก
แล้วแบบฝึกหัดที่เก้าล่ะคะครู
เธอล้อสำเนียงฉันเหรอ
ทำไมอะต้องไม่แน่นอนอยู่แล้วค่ะหนูก็มีสำเนียงตัวเองหนูก็มีสำเนียงของหนู
ไปห้องปกครอง เดี๋ยวนี้
ฉันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองพูดสำเนียงสุพรรณอยู่แต่ฉันไปห้องปกครองและบอกผอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้ว่าทำไมครูเขาโกรธขนาดนั้นอาจจะเป็นวันนั้นของเดือนก็ได้นะคะเผื่อครูไม่รู้
ไม่ได้ล้อจริงๆนะคะ
เคียน่าหยุดพูดสำเนียงสุพรรณนั่นได้แล้ว
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะผอกับฉันเถียงกันไม่หยุดก่อนที่เขาจะเรียกพ่อแม่ฉันมาแต่ฉันก็ยังพูดสำเนียงสุพรรณโดยไม่รู้ตอนพวกเขามาถึงอยู่ดีและก็ยังคงพูดสำเนียงสุพรรณอยู่หลายอาทิตย์เลย ในที่สุดพ่อแม่ก็พาฉันไปหาหมอเพราะพฤติกรรมของฉันแปลกมากและที่ฉันตกใจก็คือหมอบอกว่าสมองฉันมีการพัฒนา
หน้าผมคุ้นไหมครับ
ที่มีผลมาจากอาการบาดเจ็บเรียกว่ากลุ่มอาการสำเนียงต่างชาติหมายความว่าฉันจะพูดสำเนียงสุพรรณตลอดเลยเพราะงี้แหละฉันเลยพูดสำเนียงสุพรรณได้ตลอดเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่เด็กที่โรงเรียนสับสนว่าฉันเปลี่ยนวิธีพูดของตัวเองหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าฉันล้อเล่นแล้วก็น่ารำคาญ เด็กที่โรงเรียนบางคนก็ชอบคิดว่าฉันน่ะล้อพวกเขา พอเวลาผ่านไปทุกคนต่างหลบหน้าฉันเพราะฉันทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด ฉันเลยไม่มีเพื่อน และอยากได้สำเนียงเดิมกลับมา บ่ายวันหนึ่งฉันนั่งทำการบ้านในสวนหย่อมโรงเรียนและอยู่ๆก็มีคนยื่นแหวนเพชรมาใส่หน้าฉัน
อ่ะ เอาแหวนสัญญาที่ฉันซื้อมาตั้งหมื่นเหรียญเพื่อแฟนสาวโง่ๆของฉันไปเลย เอาจริงทำไมฉันถึงไม่เดทกับเธอแทนหล่อนเลยเล่า
แล้วทำไมนายไม่เอาไอ้นี่ไปให้น้องฉันคนที่หลงรักนายล่ะ
เออ อืมเอ้ยไม่เอาทั้งสองอย่างแหละดีนกับบีเอลเป็นคนที่
เฮ้ยโอ้โห
popular ที่สุดในโรงเรียนและคบคบเลิกเลิกกันมาตั้งแต่ม สามแล้วเพราะพวกเขาทะเลาะกันตลอด ฉันไม่ถือสาข้อเสนอของดีนและเดินจากไปแต่อาทิตย์ต่อมามีคนมากดกริ่งหน้าบ้านฉันตกใจที่เห็นบรีเอลยืนรออยู่
เคียน่าใช่ไหม ฉันมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเธอ
เออเข้ามาเลย
ดีนแฟนเก่าของฉันน่ะมันร้ายมาก เขานอกใจฉันแล้วก็ออกเดทกับน้องสาวของฉัน ฉันต้องการแก้แค้นและอยากให้เธอช่วยฉันด้วย
เธออยากให้ฉันช่วยอะไรเรายังไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำนะ
นี่ฉันรู้ว่าคนที่โรงเรียนต่างคิดว่าเธอแปลก แต่ว่าดีนชอบแล้วก็คิดว่าเธอน่าสนใจ ฉันคิดว่าฉันเห็นเขาจ้องเธอระหว่างเรียน
อืมเออ เหรอ
และถ้าเขาไม่มีฉัน
เฮ้ย
เขาต้องขอคบเธอแน่เลย ดังนั้นฉันเลยคิดว่าบางทีเธอควรจะเดทกับเขาสักเดือนหนึ่ง
คนที่ชื่อดีคนนั้นน่ะ
แล้วเธอก็ร้องไห้ลง TikTok และเธอก็บอกกับทุกคนเลยว่าเขาทำร้ายเธอแล้วก็หลอกใช้เธอ
เขาทำร้ายฉันค่ะ เขาย่ำยีความรู้สึกของฉัน
ฉันคิดว่าไม่มีใครเชื่อถ้าเป็นฉันทำ เพราะว่าเราสองคนทะเลาะกันตลอดเลย เธอช่วยทำให้ฉันหน่อยนะ ขอร้องล่ะ
ฉันนี่หัวยังหมุนเลย อย่างแรกเลยนะ หล่อนเพิ่งบอกว่าหนุ่มหล่อที่สุดในโรงเรียน คิดว่าฉันสวยอย่างนั้นเหรอ อืม ถ้าเขานอกใจเธอก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ยังไงก็ว้าวอยู่ดีอะ บรีเอลยังคงขอให้ฉันช่วยเธอ และบอกว่าเราจะเอาคืนดีนให้สะใจยังไงได้บ้าง เธอกำลังจะสื่อว่าเราเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่านะเนี่ย ฉันไม่ได้มีเพื่อนมานานแล้วสิ และตอนนี้ฉันเป็นเพื่อนซี้กับควีนในโรงเรียน คนที่จะช่วยให้ฉันเป็นเพื่อนกับคนอื่นๆในโรงเรียนได้ ฉันแค่ต้องทำลายชีวิตแฟนเก่าเขา ฉันตกลง อาทิตย์นั้นเบรียลกับฉันเจอห้องเรียนโล่งระหว่างพักเที่ยงเพื่อทำภารกิจของเรา
ขั้นแรก อ่อยดีน ทำให้เขารู้ว่าเธอสนใจ ยิ้มให้เขาตอนเรียน
อืม
แล้วก็ชมเขาบ้าง หรือว่าแกล้งทำหนังสือหล่นเพื่อทำให้เขาสนใจเธอ
ฉันไม่เคยอ่อยผู้ชายคนไหนเลยตั้งแต่ก่อนบาดเจ็บ แต่ฉันยังมั่นใจว่าทำได้ ฉะนั้นพอฉันเห็นดีน ฉันก็เดินเข้าไปใกล้เขาและโยนหนังสือลงพื้น แต่โชคร้ายที่เล่มหนึ่งไปโดนเท้าเขาจนเขาร้องออกมา
อ้าวอ๋อเท้าฉันเจ็บ ฉันต้องเสียเท้าแน่ๆ
เอ้ยฉันขอโทษจริงๆนะ นั่นไง ฉันแค่อยากให้นายชวนฉัน ไม่ได้จะฆ่านายเลยนะ
โอ้ นั่นเธอเองเคียน่าสาวสวยจากคาบประวัติศาสตร์ที่คนพูดถึงสำเนียงสุพรรณกึ่งตัวเองจะเป็นอเมริกันน่ะ
ใช่ฉันเอง สงสารนายจัง เท้าโดนหนังสือ แล้วแฟนก็ทิ้งด้วย
อันที่จริงเราเลิกกันแล้ว
ฉันได้แต่จินตนาการว่าการถูกทิ้งต้องเป็นยังไง นายคงโดดเดี่ยว ว้าเหว่และน่าสงสารตลอดไป
อ่า
แต่โชคดีของนาย ฉันจะให้นายพาฉันเดทโดยไปดินเนอร์ด้วย
จริงเหรอ
นายเอารถไปรับฉันก็ได้ เอาดอกไม้มาด้วยนะ โดยเฉพาะกุหลาบสีขาวน่ะ ฉันชอบมาก แต่เป็นของขวัญจากฉันให้นายนะ ดีนตอบตกลงทันที ฉันภูมิใจในตัวเองมากที่ทำได้ดีขนาดนั้น แต่โชคร้ายที่เดทจริงของฉันไม่สนุกเอาซะเลย เพราะดีนเป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจ เขาบ่นแทบทุกเรื่องเลย เก้าอี้ทำตูดเขาปวด ดนตรีก็เสียงดังเกินไป และพอเขากัดปีกไก่เผ็ดละมุน เขาก็เริ่มร้องไห้และบอกว่าต้องเข้าโรงพยาบาล
ว้า ฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตาย
แง่สิ สาเหตุที่หลายคนต้องตายก็เพราะกินไก่เผ็ดละมุน ในที่สุดเมื่อเดทจบลง ดีนก็ไปส่งฉัน
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่เคยชวนเธอไปเที่ยวก่อนหน้านี้สองปีที่แล้วฉันเสียเวลาไปกับบริเอลทำไมกันนะที่ฉันไม่ได้เป็นแฟนของเทพธิดาที่อยู่ตรงเนี้ย
เขามองฉันด้วยสายตาเป็นประกาย โถ
เงี้ย
พ่อหนุ่ม ฉันเล่าทุกอย่างกับบรีเอลทางวิดีโอแชท
นี่มัน perfect เลย เธอทำให้เขาอยู่ในกำมือเธอได้แล้ว และภายในหนึ่งเดือน เธอก็จะทำให้เขาเสียน้ำตาอย่างที่เขาทำกับฉัน
ฉันทำให้เขาอยู่ในกำมือฉันแล้วจริงๆ ดีนทักหาฉันทันทีที่เขาตื่น และส่งอีโมจิต่างกันมาให้ฉันตั้งแปดอย่าง นี่เขาหลงฉันขนาดนี้ได้ยังไง พอดีนเห็นฉันที่โรงเรียนในวันจันทร์เขาเดินมาหาฉันพร้อมกับเสือที่สตาร์ฟไว้เหรอ
โอเคที่รักฟังก่อนนะ เดทต่อไปของเราเราจะไปที่คานิวาลไหมเธอจะได้เห็นทักษะสกีที่น่าทึ่งของฉัน ฉันจะชนะและเอาเสือนี่มาให้เธอแบบนี้
ฉันรู้ว่าฉันตกลงกับบีเอลไว้ แต่ตอนนี้น่ารำคาญชะมัดเลย
นี่เนี่ย
แต่ฉันก็ยังไปเดทบ้าบอกับเขาอีกตั้งสามครั้ง หนึ่งในนั้นเราสองคนแต่ง costume เป็นตัวละครใน เอ็ม เอส เอ เราไปภัตตาคารในชุดนั้นเลย แล้วดีนก็ยังเสนอให้จำลองฉากต่อสู้สุดโรแมนติก ซึ่งมันน่าอายมาก แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเบียลกับฉันกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เวลาไม่ได้พูดกันวางแผนเรื่องดีน เราก็ไปเดินห้าง ข้างบ้านกันและทาเล็บให้กัน คืนหนึ่งบีเอลเชิญฉันไปปาร์ตี้สุดพิเศษ แต่เราต้องแยกกันไป เพราะมันจะน่าสงสัยถ้าแฟนเก่าดีนไปเที่ยวกับแฟนคนปัจจุบัน ระหว่างปาร์ตี้กัน ฉันกำลังคุยเล่นกับสาวๆ ใกล้โต๊ะเครื่องดื่ม และพวกเขาก็เอาแต่พูดพล่ามว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้คบกับดีน <laughs> ภายนอกเขาดูน่ารักและเรียบง่ายนะ แต่พอระหว่างเราเขาจืดชืดไปหน่อย เขาหมกมุ่นกับสัตว์สตาฟหนังการ์ตูน แถมมีรองเท้าแตะขนปุยด้วย เชื่อฉันเถอะสาวๆ ภายใต้เรือนร่างอันหล่อเหลานั้น เขาซ่อนผู้ชายที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตลกอะ
ขอโทษที่ทำให้คิดว่าฉันแย่นะ
ฉันหันไปเห็นดีนยืนอยู่ด้านหลังฉัน ดูเจ็บปวด โถแต่บ้ามาทำไมเนี่ย แง่สิ นี่มันปาร์ตี้คนดังนี่นา เขาเดินจากไปส่วนฉันก็รู้สึกผิดนิดหน่อย ฉันเลยเดินตามเข้าไป ดีน ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ก็ได้ฉันหมายความอย่างนั้นแต่
เธอไม่จำเป็นต้องเดทกับฉัน ถ้าเธอไม่ได้ชอบฉันเคียน่าไม่เป็นไรหรอก อย่าให้ความหวังกันเลย นั่นก็เพราะว่าฉันชอบเธอเข้าแล้วจริงๆอะ
เออขอร้อง นายน่ะไม่ได้ชอบ นายแค่อยากหาคนมาเป็นแฟนแก้ขัด เพราะว่าเลิกกับบีเอลแล้ว แต่ทำไมผู้ชายอย่างนายถึงจะต้องมาชอบผู้หญิงแปลกๆอย่างฉันที่มาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยล่ะ
คงเพราะฉันไม่คิดว่าเธอแปลกหรอกมั้ง ฉันคิดว่าสำเนียงปลอมๆของเธอมันน่าหลงไหล และถึงเราจะสนใจต่างกันแต่ฉันก็สนุกมากกับเดทของเราอะ
ฟังดูดีจัง งั้นเรามาเริ่มกันใหม่มะ ไม่เอาเดทแบบบ้าบอหรือโรแมนติกเกินไป เราแค่ค่อยๆเรียนรู้กันไป ดีนดูชอบไอเดียนั้นมาก หลังจากได้คุยกัน ฉันก็เริ่มสนุกเวลาอยู่กับเขา เราทำการบ้านด้วยกัน วิดีโอแชทกันตอนกลางคืน เขาดูเป็นผู้ชายหวานแหววคนหนึ่งเลย ยิ่งทำให้ฉันสับสนมากขึ้น ว่าทำไมเขาถึงนอกใจแฟนได้ เช้าวันหนึ่ง ฉันกับบีเอลกำลังเดินกลับจากยิม แล้วดีนก็แชทมาบอกฉันว่าเขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ น่าสงสารน่าฉันคงต้องหยุดแล้วเอาซุปไปให้เขา
แต่เขาเพิ่งบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ เธอคงไม่อยากติดหวัดหรอกนะ
ฉันรู้ แต่เขานอนอยู่บนเตียงคนเดียวและทำอะไรไม่ได้เลย ฉันจะใส่แมส
เชื่อฉันเถอะเคียน่าเขาเป็นลูกคนรวยมีเชฟ มีคนคอยรับใช้รองมือรองเท้าอยู่นะ อะไรกันน่ะ เธออยากใช้เวลาอยู่กับเขาเหรอ
ไม่ ไม่อยู่แล้ว ฉันแค่รู้สึกว่าถ้าแกล้งเป็นแฟนเขามันจะดูแปลกมาก ถ้าไม่ไปดูอาการเขา ฉันรีบกลับบ้าน ทำซุป และเอาไปให้ดีน แต่พอดีนเปิดประตูห้องให้ ใจฉันก็กระตุกวูบ เขาไม่ได้ใส่เสื้อ แถมกล้ามท้องเป็นลอน ราวกับเขาเป็นเทพบุตรเลย
เธอทำซุปมาให้ฉันเหรอ เป็นแฟนที่น่ารักที่สุดเลย
ฉันนั่งกับเขา ส่วนเขาก็ทานซุปอยู่บนเตียง
อร่อยจัง บริเอลเคยทำแบบนี้ให้ฉันตอนที่เราเดทกันครั้งแรก แต่พอเราเริ่มทะเลาะกันมากขึ้น เธอก็เลิกทำดีกับฉันไปเลยซะอย่างนั้นน่ะ
ฉันว่านายไม่มีสิทธิ์ไปบ่นบรีเอลอย่างนั้นนะ นายเป็นคนนอกใจเธอและจูบกับน้องเธอนะ <gasps> เธอบอกฉันเรื่องนี้บังเอิญได้คุยกันนะ
โอเค ฉันนอกใจเธอ แต่นั่นเพราะว่าเราทะเลาะกันหนักมาก และด้วยความโกรธแค้นที่เบเอลเริ่มพูดถึงเพื่อนฉันว่าเพื่อนฉันหล่อแค่ไหน และบอกว่าจะทิ้งฉันไปเดทกับเขา ฉันนึกว่าเธอพูดจริง ฉันก็เลยจีบน้องเธอ แต่เธอไม่ได้ทำจริง เพราะงั้นเราถึงเลิกกัน หลังจากนั้นฉันก็เอาแหวนเพชรมาสัญญากับเธอ ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของเราทั้งคู่ เราต่างแคร์กันแต่เราไม่เหมาะที่จะคบกันอีกต่อไปแล้ว
พอดีนเล่ามาทั้งหมด ฉันก็อึ้งไปเลย และการทำตามแผนมันก็ไม่ถูกต้องอีกต่อไปแล้ว วันจันทร์ทั้งวันฉันหลบหน้าบรีเอล แต่สุดท้ายเธอก็ดักเจอฉันตอนอ่านหนังสือในสวนหย่อม และถามว่าเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ ก็ได้ ฉันอยากออกห่างจากเธอ ดีนบอกความจริงกับฉัน เธอไปขู่ว่าจะเดทกับเพื่อนเขาได้ยังไงกันนะฮะ เพราะงั้นไงถึงได้เข้าใจผิดกัน ฉันรู้มันไม่ใช่ข้ออ้างให้เขาทำผิด แต่แผนแก้แค้นของเธอเนี่ยมันเกินไปหน่อย และฉันจะไม่ทำตามแผนนี้แล้ว
โอเค เอาเถอะแผนมันเกินไปแล้วก็ดูไม่มีวุฒิภาวะ ฉันเข้าใจ งั้นก็เลิกกับดีนซะ แล้วก็อย่าไปคุยกับเขาอีก
ไงงั้นล่ะ ทำไมฉันจะคุยกับเขาไม่ได้
เธอจะอยากคุยกับเขาไปทำไมอ่ะ เขาเป็นแฟนเก่าของฉันนะ เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาใช่ไหมล่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันอยู่กับเขามาเยอะ แล้วมันจะแปลกมากถ้าเราไม่คุยกัน แล้วเธอจะสนทำไมล่ะ หรือว่าเธอยังรู้สึกกับเขาอยู่เหรอ พี่เอลเงียบไปเลย และนั่นทำให้ฉันใจหาย แน่นอนเธอยังรักเขาอยู่ เขาเป็นแฟนเธอมาตั้งสองปี และที่แย่ที่สุดคือ ฉันก็รู้สึกว่าฉันรู้สึกดีกับดีนเหมือนกัน สิ่งเดียวที่ฉันพอทำได้ คือบอกเลิกเขาทางแชทและไม่คุยกับเขาอีก แต่พอฉันส่งข้อความไป ดีนก็โทรกลับมาทันที และอีก ยี่สิบ นาทีต่อมา ฉันก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างห้องนอนฉัน มีคนปีนขึ้นมาทางระเบียงของฉัน
เคียน่า ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเธอถึงขอเลิกกับฉันกระทันหันอย่างเงี้ย
เพราะฉันไม่ได้จะเดทกับนายไงเล่า ก่อนที่ฉันจะหยุดตัวเองไม่อยู่ ฉันก็เลยบอกดีนเรื่องแผนที่คุยไว้กับบีเอล เขาตะลึงไปเลย
โอเค นี่เป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดที่เบเอลทำมา และฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอก็จะเอาด้วยกับเรื่องแบบเนี้ย เธอต้องเป็นคนป่วยจิตแบบไหนกันนะ
ฉันแค่ ฉัน
อะไร
เออจะฉัน ฉัน ฉัน ฉันแค่อยากมีเพื่อน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฉันพูดปกติงั้นเหรอ หมอเคยบอกว่าอาการพูดสำเนียงต่างชาติจะหายไปตามกาลเวลา แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันพูดสำเนียงนี้ได้ตั้งแต่เกิดเหตุ พ่อคะ แม่คะ ฉันรีบลงไปชั้นล่างเพื่อบอกพ่อแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น จนลืมเรื่องดราม่ากับดีนและบรีเอลไปเลย พวกเราต่างกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ขณะที่ดีนยืนจ้องฉันอยู่อย่างนั้น เขาได้แต่คิดว่าฉันประหลาดขนาดไหน นั่นอาจหมายความว่าเขาตัดใจจากฉันแล้วดูเหมือนจะเป็นงั้นอยู่แล้วล่ะ
ไหนว่าคบกันไม่ใช่เหรอ ทำไมดูห่างเหินกันจังเลยอะทะเลาะกันแล้วหรือเปล่า
เขาหลบหน้าฉันกับบรีเอลที่โรงเรียนบรีเอลดีใจด้วยที่ฉันฟื้นตัวและเราต่างทำเหมือนเรื่องของดีนไม่เคยเกิดขึ้น
พอสำเนียงฉันกลับมาปกติเธอก็พูดคำนี้ได้แบบเป๊ะเลยนะ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เป็นไงเป๊ะมากไหม
แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็มาหาฉันพร้อมข่าวด่วน
เหมือนกันนะ
เธอจะจากเมืองนี้ไปและย้ายไปในอีกไม่กี่ชั่วโมง นั่นทำให้ฉันเสียใจ
ไม่ นี่เป็นสิ่งที่ดีนะ ตอนนี้เธอจะได้เป็นคนดังในโรงเรียนแล้วก็เดทกับดีน วันก่อนฉันคุยกับเขา เขาอยากจะคบกับเธอนะเคียน่า เขา move on จากฉันแล้ว ฉะนั้นถ้าพวกเธออยากเดทก็เชิญเลย
แล้วเธอจะรู้สึกยังไงล่ะ เธอยังรักเขาอยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ ฉันรู้มันเจ็บอยู่ที่ฉันรู้ว่าเขาเลือกเธอมากกว่าฉัน แต่ฉันอยากให้เธอเห็นความสุขนะเคียน่า ฉันรู้ว่ามิตรภาพของเราเกิดเพราะว่าเธอมาช่วยฉัน แต่ฉันแคร์เธอมากกว่า เธออยู่เพื่อฉันในช่วงที่ยากที่สุดในชีวิตของฉันเลย
ทันใดนั้นฉันก็เห็นรถมาจอดหน้าบ้าน ดีนั่นเอง เขามาหาฉัน อันที่จริงเขามาเพื่อสารภาพรักกับฉันนะนะ เขาลงจากรถและเขาหล่อมากเมื่อแสงแดดส่องเขา ฉันพร้อมวิ่งเข้าสู่อ้อมแขนและจูบเขา แต่ฉันไม่ได้ทำ ฉันทำร้ายเพื่อนรักแบบนั้นไม่ได้ ฉันเลยส่งดีนกลับบ้านและบอกเขาว่าฉันไม่สนใจ
เคียน่า เธอไม่จำเป็นต้องทำงี้เลย เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น ฉันอวยพรให้เธอกับเขาแล้วนี่
ฉันรู้ บางทีฉันอาจคบเขาในสักวัน หลังจากที่เธอตัดใจจากเขาได้ ฉันแคร์เธอมากกว่าแต่นั่นนะ เธอเคียงข้างฉันในตอนที่ยากที่สุดในชีวิต ขอบคุณนะ
ฉันต้องคิดถึงเธอมากแน่เลยสาว
ฉันก็เหมือนกัน โชคดีนะบรีเอล